สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมมาแล้วที่รอคอย
ครับ
ยังเถอะ
เลขชุดสามตัวครับผมหรือว่าโค้งสุดท้ายของถูกแล้วไม่ต้องถามหาเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
ชุดสามตัวแล้วค่ะ
ครับ
ชุดสามตัว เดี๋ยวไปเบิ่งในตัวเลขแล้วก็ย้อน
เมียน
งวดเก่าให้เบิ่งพร้อม
ครับ
ค่ะสามตัวอย่าพลาด
เมียน
เพิ่นให้ทีละสองชุดค่ะ ให้ทีละสองชุด งวดนี้ก็ให้สองชุดคือเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่อยๆเบิ้งไปน้ำกันได้อครับผม
แม่นค่ะ
ครับเลขเพิ่นจะมาจังไดครับผมสามตัว
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นส่งแนวทางให้เนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาบาดนี้น้ำเชี่ยสิแจ้งข่าว เอฟ ซี เด้อค่ะ เอฟ ซี จำสายด่วนวันหวยออกได้บ่ค่ะ
สายด่วน
มา มาพร้อมกันกับถูกแล้วไม่ต้องถามหาดิเถ่า
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นก็หยุดจังสิแม่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็มาจังสิผู้ใหญ่ไม่ออกนามแต่ว่าป้อนเลขให้ข้างหลังค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ถ้าเลขหลุดเพิ่นก็สิหยุดก่อน เพิ่นก็เบิ่งอยู่นี่ล่ะค่ะ สังเกตซ่อมเบิ่งรอ เอฟ ซี ขอมาจังสินะ
ครับ
ค่ะเพิ่นก็สิป้อนเลขให้ค่ะ สายด่วนวันหวยออกกลับคืนมาแล้วค่ะ วันหวยออกน้ำเชี่ยจะลงให้ค่ะ เลขเพิ่นเข้าแล้วค่ะ ที่ว่าจะว่าออกอันนี้ยังก็เถาอยู่ป่ายัง
เมียนสายด่วนวันหวยออกเนาะเจ็ดสองสองเจ็ดครับผมแต่พี่น้องจะจำได้ได้อครับผมออกสองงวดพร้อมกันนะติดต่อกัน
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสองสองเจ็ด
เอาก็คือจังหาหกหกหานี่ละเถ่า
แม่นครับผม
อันเดียวกัน
อันเดียวกันเลย
ค่ะ
จำได้ดีครับผม
จำได้บ่ค่ะท่านผู้ชมสายด่วนวันหวยออก เจอกันเด้อค่ะ เพิ่นกลับขึ้นมาแล้วค่ะ คลิปนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายเลขสามตัวตรงของอถูกแล้วอย่าถามหาเนาะ
ครับผม
ค่ะ ไปเบิ่งกันเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม ถูกแล้วไม่ต้องถามหาโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้ำเชี่ยย้อนให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเลขเพิ่นค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เลขเพิ่นเขาถ้าเพิ่นให้สามโตจังสี่เด้อค่ะเอ่อพยายามตัดเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ค่ะ จังงวดนี่ที่ออกนี่ค่ะ
สามห้าหก
ค่ะ พี่มันมาอยู่ลอยกับหน่วยพี่โอ้ลอยลอยกับหลักสิบเนาะ
ครับ
ค่ะ เข้าตรงๆค่ะ มึงดูหกสามออกไปว่าหันนี่เดี๋ยวนี้หกสามดังมาก ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ห้าเก้าสองอุ้ยเกือบแตกเนาะเถา
แม่น
กระตัดเอาอุ้ยส่วนมากอยู่แต่แถวนี้ดิเถา แถว
แถวอยู่ฟังนี่เนาะ
ที่สองอืม นี่ค่ะ เอา
เอา
มาแล้วบาดนี้ชุดสามตัวนะค่ะ
ครับ
ชุดสามตัวงวดว่าหันเขาชุดนี่เนาะ
แม่น
ค่ะ ชุดสามตัวค่ะ นี่ค่ะ สังเกตนะคะเลขสามตัวนี่สีอยู่ฟังนี่
<laughs> สองหกสาม
<laughs> ค่ะสีอยู่ฟังนี่อีหลีเดิค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ตัดเหรียญนำครับพี่น้อง
ค่ะ
โค้งสุดท้ายถูกแล้วไม่ต้องถามหาได้ครับผม
ค่ะ
เป็นเลขชุดสามตัวบน
ค่ะ
แปดหกสาม สองหกสามครับผม
ค่ะ
สองคู่ ส่วนสองตัวบนเพื่อในเม็ดเดียวหกสามครับ
อืม
หกสาม จึงได้กับกันบนล่างครับพี่น้องเนาะ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม บ่ไล่ตาเด้อค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นกำลังสั่งอั่นตายางให้น้ำเชียอยู่
ครับ
ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นแนะนำมาเด้อค่ะ แฟนคลับของน้ำเชียอยู่ในไลน์เพิ่นส่งมาหลายมากค่ะ เพิ่นว่าเขียนชื่อไว้แน่น้ำเชีย เอ่อ แบบว่าเพิ่นไปเห็นมาน่ะเฒ่าเพิ่นเรียกตวนเฮาค่ะ
แม่น
เพิ่นเอาไปแล้วบัดนี้คนก็เบิ่งหลายหลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ บ่ให้เครดิตพร้อมเนาะ
บ่ ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม บ่ไล่ตาเด้อค่ะ นี่ ช่อง YouTube นำเชียร์เด้อค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ใส่อันนี้ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวได้ตายางมาน้ำเชียร์ก็จะเฮ็ดคือจัง เอฟ ซี เพิ่นแนะนำเนาะ
ครับ
ค่ะ ตัวเลขมันก็เห็นอยู่แล้วเนาะนี่แปดหกสาม สองหกสามจังซี่ค่ะ
ครับ
บาดนี้ เอฟ ซี เพิ่นแนะนำว่าน้ำเชียเขียนข้างๆก็ได้ ถ้าเขียนข้างๆเด้อค่ะ น้ำเชียจะบอก เอฟ ซี เด้อค่ะ เพิ่นก็หาหยังมาปิดไว้คือเก่า
แม่น
ค่ะ ถ้าเฮาเขียนจังซี่น้ำเชียเพิ่นก็เอาหยังมาปิด อันนี้ก็ปกติเพิ่นก็เขียนชื่อเพิ่น
แม่น
ค่ะ ถ้าเฮามีตายางคือ เอฟ ซี บอกน้ำเชียนี่น้ำเชียก็สิประทับหม้องนี้ ประทับหม้องนี้ก็สิ นั่น นี่ค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อค่ะเพิ่นว่าเฮ็ดทุกแผ่นในน้ำเชียค่ะ แต่ว่าน้ำเชียก็บ่เคยเห็นที่เพิ่นเอาไปเด้เฒ่า หัว
มีแต่
เอ่อคัน
เอฟ ซี เพิ่นแคปมาให้เบิ่ง
อื้อ คัน เอฟ ซี บ่แคปมาให้เบิ่งเฮาก็บ่รู้ค่ะ
ครับ
ถ้าถือก็ดีไปเนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าบ่ถือก็อย่าว่ากันค่ะ เนาะ
แม่น
ค่ะ แนวทางเนาะมันบ่เฮาก็บ่รู้ว่าแนวทางตัวใดสิเข้าสิหลุดเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาคลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชมคลิปต่อไปน้ำเชียจะนำเสนอเลข ดังช่องน้ำเชียงวดว่างหันน้ำเชียนำเสนอหลุดเด้อค่ะ
ครับ
ที่ผ่านมาเข้าอยู่ค่ะคลิปต่อไปเนาะ
ครับผม
ค่ะ เด็ดบ่เท่าคลิปต่อไปนี่
แม่น
ค่ะ
สุดยอดครับผม
เลขดังช่องน้ำเชียค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้ว ถูกแล้วไม่ต้องถามหา เอฟ ซี ก็ได้เห็นกันเด้อค่ะว่า เลขชุดสามตัวเพิ่นนี่ตัด
ต้องตัดครับผม
ค่ะ
ตัดเอาน้ำเทียไปออกทั้งหนาสิเนาะ
แม่น
ออกทั้งหน้าทั้งหลังสิใส่กัน
ค่ะ เอ่อหลักร้อยกับหลักสิบจั่งซี้เฒ่า
แม่น
ค่ะ เป็นเลขสองตัวคือจั่งออกห้าหกจั่งซี้แหมก็ตรงๆ
ครับ
ค่ะคือจั่งเลขที่ออกห้าสองจั่งซี้เพิ่นก็สลับตำแหน่งกัน สรุปอยู่แต่แถวสุดท้ายเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาถืกบ่ถืกก็อย่าว่ากันเด้อค่ะท่านผู้ชมนำเสนอก็พอเป็นแนวทางค่ะ เพิ่นเคยถืกค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ก็เคยได้นำค่ะ เพิ่นก็รอคอยเลขมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าเฮาลงทุนนำแล้ว ถ้ามันบ่เข้าก็อย่าโทษเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชม ทุกท่านทุกเซียนนำเชียร์คือกันอ่านใต้คอมเมนต์เนาะ
ครับ
ค่ะอ่าเต็มที่ละทางช่องก็อยากให้ถืกคือกันเซียนก็อยากให้ถืกค่ะ ถ้ามันถืกก็ดีไปเฮาก็จะได้อ่าเฮตึมๆ
แม่น
ค่ะก็สิได้กินแนวแซ่บๆเนาะ
ครับ
โดยเฉพาะสั่งครีม <laughs> สั่งครีมพร้อมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะจั่งใดน้ำเชียก็อยากให้ เอฟ ซี แฟนคลับถืกสองตัวและสามตัวค่ะเซียนเพิ่นก็อยากให้ถืกเนาะ
ครับผม
ค่ะ พิจารณาเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมครับคลิปนี้เป็นแนวทางของถูกแล้วอย่าถามหาคลิปต่อไปน้ำเชียจะนำเสนอเลขดังช่องน้ำเชีย
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นขอมาแล้วค่ะ สรุปให้แน่น้ำเชียงวดว่าหันน้ำเชียสรุปหลุดเด้อค่ะท่านผู้ชม หลังจากเข่าสองงวดเนาะ
ครับผม
งวดแรกเปิดตัวก็หกสามนี่แล้ว
แม่น งวดนี้สิหกสามอยู่บ่
บ่
<laughs> ฮะ
สามหก
เออสามหกกลับกัน
อืม กลับกันตัว งวดสองมันเกือบแตกสามตัวพุ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะผิดตำแหน่งเอ่องวดที่สามมาหลุดเนาะ
ครับ
นี่งวดที่สี่สรุปเลขดังช่องนำเชียร์ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยนะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ ขายครีมค่ะ
ครับ
เอาก่อนจะไปขายครีมกะขอบคุณแม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี เอื้อยอ้ายทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นกลับขึ้นมาอุดหนุนครีมอีกรอบสองรอบสามค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นใส่สบู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สบู่กับเซรั่มตัวนี้ค่ะ หน้าเพิ่นมันมันเกลี้ยงออกค่ะท่านผู้ชมค่ะมันเกลี้ยง
แม่น
หลังจากเพิ่นมีฝ้ามันมันก็แบบว่ากำลังสิออกนะคะท่านผู้ชมค่ะกำลังสิออก คือคือของน้ำเชี่ยจังซี่ใส่ได้มาห้าหกเดือนจังซี่
ครับ
ค่ะบ่แม่นว่าสิออกหมดเลยเดะค่ะท่านผู้ชมใสออกสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ครับ
ค่ะ
เป็นเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับพี่น้องบ่แม่น
ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ ครับผม จะขึ้นว่าน้ำเชี่ยครับผม
ค่ะ
ครับ
แป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับกันแดดค่ะ
ครับ
ใส่สบู่เสร็จแล้วก็เซรั่มนี่ก็เช้าแลงเด้อค่ะท่านผู้ชมเช้าแลงแล้วก็ถ้า
ครับ
เอฟ ซี มีกันแดดก็ต่อจากเซรั่มเนาะเถาะ
แม่น
ค่ะ หรือว่าใส่แป้งตลับเลยเพราะว่าแป้งตลับมีกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะสามอย่างนี่ค่ะท่านผู้ชมใช้ดีค่ะเก่ามาเชียร์เพิ่นกะใส่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
แม่ เอฟ ซี เพิ่นสั่งกลับต่างประเทศพร้อมค่ะท่านผู้ชม
แม่น ครับผม
ค่ะเพิ่นใส่ดีค่ะ ใส่ดีอ่าลูกหลานเพิ่นก็ใส่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะสองอย่างนี้
ครับลองเอาไปใส่เบิ่งเนาะครับผม
ถ้า แม่น ถ้า เอฟ ซี เอ่อแม่ เอฟ ซี ของน้ำเชี่ยเพิ่นบ่มีฝ้าหลายคือน้ำเชี่ยบ่มีกะหลายคือน้ำเชี่ยเพิ่นเอาไปใส่แม่เฒ่า
ครับ
หน้าเพิ่นใสขึ้นค่ะ อันนี้เอ่อเพิ่นเว้าให้ฟังเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นกลับขึ้นมานี่รอบที่สามค่ะ
แม่น
แต่ว่าเฒ่าถ้า เอฟ ซี เพิ่นบ่มีกะมีฝ้าแต่ว่าหน้าหน้าเพิ่นเพิ่นอยากให้เต่งตึงนะคะท่านผู้ชม
แม่นครับผม
เหมาะเลยเดะนี่
ถูกต้องครับผม
ค่ะ
ชุ่มชื่นเต่งตึงครับ
แม่นค่ะบ่ให้หน้าเราเหี่ยวบ่ให้หน้าเราแห้งเด้อค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ค่ะ
ครับ
บ่เหี่ยวบ่แห้งให้หน้าเต่งตึงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะสองอย่างนี้ค่ะ เอาต่อมาก็จะเป็นเซรั่มทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่ผู้เพิ่นสนใจได้เฒ่า
แม่นเป็นน้ำหอมในตัวครับผม
ค่ะ เพิ่นสิสั่งตัวนี้เยอะที่สุดค่ะท่านผู้ชมขายดีค่ะ
ครับ แม่น
ถ้าแพ้ถ้าแสบถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ให้หยุดใช้ค่ะ
นี่แหละครับผม
ค่ะ
ก็ลองเอาไปใส่เบิ้งครับผม เปิดใจทดลองใส่เบิ้งจักเซตหนึ่งก็ได้ครับผม
ค่ะสนใจกะทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ